บ้านถือเป็นสถานที่สำหรับการอยู่อาศัยและควรจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัวนะคะ หลายคนอาจใช้เวลาอยู่ภายในบ้านมากกว่าข้างนอก โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง อย่างคนท้อง ผู้สูงอายุและเด็ก ในแต่ละครั้งที่สูดอากาศเข้าไปก็อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมมากมายที่สามารถส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ การสร้างอากาศภายในบ้านให้สดชื่น สะอาดและปลอดภัย ไม่ได้มีเพียงแค่การปัดกวาดเช็ดถูอย่างที่เคยทำเป็นประจำ ยังมีวิธีอื่นที่อาจช่วยทำให้อากาศภายในบ้านเหมาะแก่การอยู่อาศัยดังนี้ ปลูกต้นไม้ช่วยฟอกอากาศ ต้นไม้ถือเป็นเครื่องฟอกอากาศจากธรรมชาติ ต้นไม้หรือพืชบางชนิดนั้นปลอดภัยสำหรับการปลูกภายในห้อง และมีคุณสมบัติในการดูดซับสารเคมีในอากาศที่อาจจะมาจากน้ำยาล้างเล็บ หมึกพิมพ์ น้ำยาทำความสะอาด รวมถึงสีทาภายใน ทำให้อากาศบริเวณนั้นบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น การฟอกอากาศของต้นไม้อาจช่วยลดสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคหืดและโรคภูมิแพ้ การปลูกต้นไม้ภายในบ้านยังอาจช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้น พัฒนาสมาธิและความจำ ช่วยลดความเครียด อ่อนล้า ที่สำคัญคือราคาไม่แพงค่ะ นอกจากนี้ต้นไม้บางชนิดยังมีชื่อไทยที่เป็นมงคล ซึ่งอาจช่วยเสริมกำลังใจให้กับผู้ปลูก เช่น วาสนา เศรษฐีเรือนใน พลูด่าง เบญจมาศ ปาล์มไผ่ และต้นไม้สวรรค์ หรือต้นคราซูล่าเป็นต้น อย่างไรก็ตามไม่ใช่ต้นไม้ทุกชนิดที่สามารถจะนำมาปลูกในบ้านได้ รวมทั้งต้นไม้บางชนิดก็อาจจะส่งผลทางลบต่อสัตว์เลี้ยง เด็ก รวมถึงผู้ใหญ่ในบางราย เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องศึกษาข้อมูลก่อนการซื้อค่ะ ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ เครื่องฟอกอากาศถือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก เกสร รังแคสัตว์เลี้ยง และสารเคมีในอากาศได้ ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น เครื่องฟอกอากาศอาจจะมีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่เป็นโรคหืด โรคภูมิแพ้ โรคหัวใจและหลอดเลือด แต่ถ้าเกิดคุณอาศัยอยู่ในเมืองที่มีปัญหาฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศ เครื่องฟอกอากาศก็อาจจะเป็นเครื่องใช้ที่จำเป็น ถึงแม้ว่าจะไม่มีความผิดปกติใดๆก็ตามค่ะ ทำความสะอาดแผ่นกรองเป็นประจำ แผ่นกรองฝุ่นหรือที่เรียกกันว่าฟิลเตอร์ในเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งฝุ่นก็อาจจะก่อตัวบนฟิลเตอร์จนหนา แล้วอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค รวมถึงเชื้อราที่อาจส่งผลทำให้หายใจไม่ออก ไอในเวลากลางคืน ระคายเคืองผิวหนังและดวงตา อีกทั้งส่งผลทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ไม่ดี สิ้นเปลืองพลังงานเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราควรต้องนำฟิลเตอร์ออกมาทำความสะอาดอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งแช่น้ำยาสำหรับฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ผึ่งให้แห้งก่อนจะใส่กลับเข้าไป และควรจะเปลี่ยนแผ่นกรองเมื่อมีการชำรุดหรือฉีกขาดเพื่อลดความเสี่ยงที่ฝุ่นจะเล็ดลอดออกมาค่ะ ไม่สูบบุหรี่ภายในบ้าน บุหรี่นั้นไม่เพียงแต่จะเป็นอันตรายต่อผู้สูบเท่านั้นนะคะ ผู้ที่ได้สูดดมควันบุหรี่ หรือผู้ที่อยู่ในบ้านที่มีคนสูบบุหรี่ก็อาจได้รับผลกระทบทางสุขภาพไปด้วย ถึงแม้จะสูบบุหรี่ภายนอกตัวบ้าน แต่สารพิษจากควันบุหรี่ก็สามารถเกาะติดตามเสื้อผ้า ผมและผิวหนังได้ ถ้าเกิดเข้าใกล้ผู้อื่น คนนั้นก็อาจได้รับสารเคมีที่ติดตามเสื้อผ้าได้ด้วยเช่นเดียวกัน การเลิกสูบบุหรี่ภายในบ้านอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหืดเด็ก ลดความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งปอดในผู้ที่สูดดม และลดการเกิดโรคไหลตายในเด็กได้ค่ะ ดังนั้นจึงควรจะเลิกสูบบุหรี่เพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัว รวมถึงตัวผู้สูบเองด้วย นอกจากนี้สิ่งแรกที่สามารถทำได้และควรจะทำ นั่นคือการทำความสะอาดบ้านเป็นประจำ และทำให้บ่อยมากยิ่งขึ้น ดูแลรักษาความสะอาดสัตว์เลี้ยง หากอากาศภายนอกมีระดับมลพิษสูงก็ควรต้องใส่หน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพตลอดการสัมผัสอากาศ และคนในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก็ควรต้องดูแลตนเองเป็นพิเศษด้วย คราวนี้มาดูเคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่ต้องการให้ความแก่มาเยือนก่อนวัยอันควร อาหารการกินนี่ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเราได้นะคะ โดยลองปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกกินอาหาร หรือหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ ได้แก่ อาหารแปรรูป อาหารแช่แข็ง อาหารสำเร็จรูป เช่น ไส้กรอก เบคอน แฮม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เนื่องจากจะมีส่วนประกอบที่เป็นอันตราย ทั้งน้ำตาลฟรุกโตส สีผสมอาหาร ผงชูรส สารเติมแต่งอื่นๆ ซึ่งถือเป็นสารก่อมะเร็ง โดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะมีสารกันบูด สารแต่งรสค่อนข้างจะสูง การบริโภคมากเกินไปก็อาจทำให้เสี่ยงต่อโรคขาดสารอาหาร และยังเป็นการสะสมสารพิษอีกด้วยค่ะ อาหารกลุ่มปิ้งย่างทอด โดยอาหารเหล่านี้จะมีปัจจัยเร่งให้เกิดสารเร่งแก่มากขึ้น เช่น ไก่ย่างจะมีสารเร่งแก่มากกว่าไก่ต้ม ห้า เท่า ไก่ทอดก็จะมีสารเร่งแก่มากกว่าไก่ต้ม เก้า เท่า ส่วนมันฝรั่งทอดหรือเฟรนช์ฟรายจะมีสารเร่งแก่มากกว่ามันฝรั่งต้มมากถึง เก้าสิบ เท่าค่ะ อาหารรสจัด เช่น เค็มจัดหวานจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด อาหารเหล่านี้เนี่ยส่งผลทำให้กระเพาะทำงานหนัก เป็นสาเหตุทำให้แก่ก่อนวัยอันควรได้ ยกตัวอย่างเช่น การกินอาหารที่มีน้ำตาลในปริมาณมากๆ จะส่งผลทำให้เซลล์ผิวเสื่อมสภาพ ผิวขาดคอลลาเจน เพื่อความสดใสเปล่งปลั่ง ผิวหนังจึงเหี่ยวย่น และขาดความยืดหยุ่น แถมยังเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง เบาหวาน มีอัตราเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้ส่วนอาหารรสเค็มจัดจะมีปริมาณโซเดียมอยู่เยอะ ทำให้เสี่ยงต่อโรคไต เพราะมักจะมีส่วนผสมของเกลือ ผงชูรสที่มีโซเดียมอยู่ในปริมาณมาก และเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ผู้ที่ชอบของหวานไม่ว่าจะเป็นไอศกรีม ชานม ไข่มุก ขนมปัง เค้ก คุกกี้ เบเกอรี่ต่างๆ ต้องลดหรือเลี่ยงการบริโภคอาหารเหล่านี้ลงบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าเสี่ยงทำให้แก่ก่อนวัยได้ เพราะการบริโภคน้ำตาลมากเกินไป จะไปทำลายโครงสร้างของอิลาสตินและคอลลาเจนในผิว ส่งผลทำให้ผิวขาดความยืดหยุ่น ทำให้ผิวพรรณเสื่อมสภาพไม่สดใสจนเกิดริ้วรอยล้ำลึก และผิวก็จะเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัยได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลม ถ้าหากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่อยๆ และมากเกินไป จะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำ ผลที่ตามมาก็คือทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัย ผิวหมองคล้ำไม่สดใส ผิวแห้ง หน้าบวม และสิวขึ้นได้ ส่วนคาเฟอีนอาจจะไปขัดขวางการดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายได้ ส่งผลทำให้ผิวพรรณแห้งกร้าน เกิดริ้วรอยก่อนวัย ทางที่ดีไม่ควรจะดื่มเกินวันละครั้ง หรือวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ